ขอบคุณนะคะที่รับชมวันนี้รัดก็จะเป็นเนื้อหา เนื้อหาซ้ำนี่แล้วเนาะจักว่าเฮาสิเอาอีหยังลงเนาะ ขอบคุณหลายๆอยู่เด้อ เอาผู้เดียวก็ตื่นๆอยู่ แต่ว่าก็สิแล่นบ้างวิ่งบ้างละพุ่นนะ คนออกก่อนก็มีคนสาเฮาเนาะซ้ำแห้งเฮา แต่ว่าออกมายืดเส้นยืดสายในช่วงวันหยุด ผู้ใดได้กลับบ้านปีใหม่ก็โอ้ดีใจนำเพิ่น เพราะว่าเฮา ช่วงเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเนาะกลับไปก็ ไปเอาหลานเลี้ยงหลานคือเก่า แม่เพิ่นก็หยุดแล่นเอา นี่ก็เดินเร็วเอาเดินช้ามั่งเดินเร็ว คำทางยางคือเก่านั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ปิดไฟแล้วพี่น้อง มาสาย ยากน้ำทอง กินกาแฟเข้าไปบ่มามันนั่นนอนบ่อยากนอนแล้วมันลุกขึ้นยากนะพี่น้อง ลุกขึ้นยากเป็นอืดอืดอาดอาด เวลาไปทำงานนี่ปุ่นก็มีหม่องให้เข้าห้องน้ำแต่ว่าก็บ่กล้าเข้า ของเพิ่นเนาะ เพิ่นเนาะ ดีใจนำเพิ่นได้ไปหา ญาติพี่น้องมีความสุข เฉลิมฉลองกัน ส่วนเสเฮฮาสองมื้อ ปีใหม่แล้วก็ปีเก่า เฮาก็หยุดโดนก็ได้เลี้ยงเนาะก็ดีกว่าจ้างเพิ่นเนาะ แม่ทั้งยางคือเก่านั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ปิดไฟแล้วพี่น้อง มาสาย ยากน้ำทอง กินกาแฟเข้าไปสาเฮาเนาะซ้ำแห้งเฮา แต่ว่าออกมายืดเส้นยืดสายในช่วงวันหยุด ผู้ใดได้กลับบ้านปีใหม่ก็โอ้ดีใจนำเพิ่นทั้งยางคือเก่านั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ปิดไฟแล้วพี่น้อง มาสาย ยากน้ำทอง กินกาแฟเข้าไปแล่นเอา นี่ก็เดินเร็วเอาเดินช้ามั่งเดินเร็ว คำบอก อยากอาย <laughs> อยากอาย วันนี้ก็ย่างคือเก่าละเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่ค่อยมามื้อนี้ สองมื้อ ปีใหม่แล้วก็ปีเก่า เฮาก็หยุดโดนก็ได้เลี้ยงเนาะก็ดีกว่าจ้างเพิ่นเนาะ แม่ละ หกโมงมันบ่ทันแจ้งเนาะก็ มาผู้เดียวก็ตื่นตื่น ไปก่อนหลายชุดแล้วผู้เพิ่นแล่นก็มี มาเรื่อยๆแหละจ้ะยามมื้อแลงก็มี ยามมื้อแลงก็หลายมาออกกำลังกายอยู่บ่มามันนั่นนอนบ่อยากนอนแล้วมันลุกขึ้นยากนะพี่น้อง ลุกขึ้นยากเป็นอืดอืดอาดอาด เวลาไปทำงานนี่ปวมามันนั่นนอนบ่อยากนอนแล้วมันลุกขึ้นยากนะพี่น้อง ลุกขึ้นยากเป็นอืดอืดอาดอาด เวลาไปทำงานนี่ปว เดินออกกำลังกายเหมือนเดิมจ้าเพิ่งจะมาหอดตีห้า ครึ่งกว่าๆเดี๋ยวเพิ่นก็ปิดไฟแหละพี่น้องท่านจะออกกะกันยาม เปลี่ยนกะกันเนาะ อันนี้แหละก็ย่างไปนี่แหละผู้เดียว ไปสุดปุ่นมันนั่น มันเงียบเนาะ ไปผู้เดียวมันเงียบ อย่างอย่างขี้ไล่ก็ให้มันไปหอดกิโลหนึ่ง เพิ่นปิดไฟจังซี่ก็ยังดี อันนี้ถ้าเพิ่นปิดไฟก่อน เอาไปสุดปุ่นมันนั่น มันเงียบเนาะ ไปผู้เดียวมันเงียบ ท่านจะออกกะกันยาม เปลี่ยนกะกันเนาะ อันนี้แหละก็ย่างไปนี่แหละผู้เดียว ก็ หกโมงมันบ่ทันแจ้งเนาะก็ มาผู้เดียวก็ตื่นตื่นมามันนั่นนอนบ่อยากนอนแล้วมันลุกขึ้นยากนะพี่น้อง ลุกขึ้นยากเป็นอืดอืดอาดอาด เวลาไปทำงานนี่สองมื้อ ปีใหม่แล้วก็ปีเก่า เฮาก็หยุดโดนก็ได้เลี้ยงเนาะก็ดีกว่าจ้างเพิ่นเนาะ แม่ ขอบคุณนะคะที่รับชมวันนี้รัฐก็ จะเป็นเนื้อหา เนื้อหาซ้ำนี่แล้วเนาะจักว่าเฮาสิเอาอีหยังลงเนาะ ขอบคุณหลายๆไปสุดปุ่นมันนั่น มันเงียบเนาะ ไปผู้เดียวมันเงียบ เนาะ ดีใจนำเพิ่นได้ไปหา ญาติพี่น้องมีความสุข เฉลิมฉลองกัน จนเสเฮฮา อย่างอย่างขี้ไล่ก็ให้มันไปหอดกิโลหนึ่ง เพิ่นปิดไฟจังซี่ก็ยังดี อันนี้ถ้าเพิ่นปิดไฟก่อน ห้องหรือฝ้าวถ่าย วิดีโอคลิปซะก่อน <laughs> ทีนี้เพื่อนบ่หลายเขาเจ้ากลับบ้านเบิดแล้ว นี่รัดกระทั่งเดิน เจ้าก็ อย่างอย่างขี้ไล่ก็ให้มันไปหอดกิโลหนึ่ง เพิ่นปิดไฟจังซี่ก็ยังดี อันนี้ถ้าเพิ่นปิดไฟก่อน ปวดไปเบิดโตจังซี่นะ ก็เลยต้องมาสองมื้อ ปีใหม่แล้วก็ปีเก่า เฮาก็หยุดโดนก็ได้เลี้ยงเนาะก็ดีกว่าจ้างเพิ่นเนาะ แม่ อย่างอย่างขี้ไล่ก็ให้มันไปหอดกิโลหนึ่ง เพิ่นปิดไฟจังซี่ก็ยังดี อันนี้ถ้าเพิ่นปิดไฟก่อน เพราะว่าเฮา ช่วงเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเนาะกลับไปก็ ไปเอาหลานเลี้ยงหลานคือเก่า แม่เพิ่นก็หยุด อยากอาย <laughs> อยากอาย ตอนนี้ก็ย่างคือเก่าล่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่ค่อยมามื้อนี้ บ่มามันนั่นนอนบ่อยากนอนแล้วมันลุกขึ้นยากนะพี่น้อง ลุกขึ้นยากเป็นอืดอืดอาดอาด เวลาไปทำงานนี่ปุ่นอยู่เด้ เอาผู้เดียวก็ตื่นตื่นอยู่ แต่ว่าก็สิแล่นบ้างวิ่งบ้างล่ะพุ่นนะ เพิ่นออกก่อนก็มีเพิ่น อองหรือเปล่าถ่าย วิดีโอคลิปซะก่อน <laughs> มื้อนี้เพื่อนบ่หลายเขาเจ้ากลับบ้านเบิดแล้ว นี่รัดก็ทั้งเดินสาเฮาเนาะสำแฮงเฮา แต่ว่าออกมายืดเส้นยืดสายในช่วงวันหยุด ผู้ใดได้กลับบ้านปีใหม่ก็โอ้ดีใจนำเพิ่น บ่เป็นตาย้าน แต่ว่าถ้าเพิ่นปิดไฟหกโมงนี่ก็มืด <laughs> มืด มืดแล้วก็ ท่านจะออกกะกันยาม เปลี่ยนกะกันเนาะ อันนี้แหละก็ย่างไปนี่แหละผู้เดียว แล้วก็ย่าน ปวดท้องถ่ายก็เลยต้องรออีกจักหน่อยก่อน ถ่ายเสร็จแล้วก็มาเนาะ สถานที่เพิ่นเห็นแต่ว่าอากาศมื้อนี้เย็นเย็นหนาว เย็นกว่าทุกมื้อ อันนี้รัดก็เดินบ้างวิ่งบ้างนั่นแหละจ้า ไปตามกระแลนเอา นี่ก็เดินเร็วเอาเดินซ่ามั่งเดินเร็ว คำทางยางคือเก่านั่นแหละจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็ปิดไฟแล้วพี่น้อง มาสาย ยากน้ำทอง กินกาแฟเข้าไป เพราะว่าเฮา ช่วงเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเนาะกลับไปก็ ไปเอาหลานเลี้ยงหลานคือเก่า แม่เพิ่นก็หยุดบ่เห็นแต่ว่าอากาศมื้อนี้เย็นเย็นหนาว เย็นกว่าทุกมื้อ อันนี้รัดก็เดินบ้างวิ่งบ้างนั่นแหละจ้า ไปตามกระก็มีหม่องให้เข้าห้องน้ำแต่ว่าก็บ่กล้าเข้า ของเพิ่นเนาะ บ่เห็นแต่ว่าอากาศมื้อนี้เย็นเย็นหนาว เย็นกว่าทุกมื้อ อันนี้รัดก็เดินบ้างวิ่งบ้างนั่นแหละจ้า ไปตามกระ ไปก้อนหลายชุดแล้วผู้เพิ่นแล่นก็มี มาเรื่อยๆแหละจ้ะยามมื้อแลงก็มี ยามมื้อแลงก็หลายมาออกกำลังกายอยู่นี่ ขอบคุณนะคะที่รับชมวันนี้รัดก็ จะเป็นเนื้อหา เนื้อหาซ้ำนี่แล้วเนาะจักว่าเฮาสิเอาอีหยังลงเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ดีใจนำเพิ่นได้ไปหา ญาติพี่น้องมีความสุข เฉลิมฉลองกัน จนเสเฮฮาปวดไปเบิดโตจังซี่นะ ก็เลยต้องมา อยากอาย <laughs> อยากอาย วันนี้ก็ย่างคือเก่าล่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่ค่อยมามื้อนี้ บ่เห็นแต่ว่าอากาศมื้อนี้เย็นเย็นหนาว เย็นกว่าทุกมื้อ วันนี้รัดก็เดินบ้างวิ่งบ้างนั่นล่ะจ้า ไปตามประซองมื้อ ปีใหม่แล้วก็ปีเก่า เฮาก็หยุดโดนก็ได้เลี้ยงเนาะก็ดีกว่าจ้างเพิ่นเนาะ แม่แล่นเอา นี่ก็เดินเร็วเอาเดินช้ามั่งเดินเร็ว